ซื้อมันหวานญี่ปุ่นมานะครับอยากจะเผาทานนะครับแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงทำไปแล้วแข็งแห้งกระด้างไม่หวานไม่ฉ่ำวันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องนะครับการทำมันหวานญี่ปุ่นเนี่ยให้อร่อยหวานฉ่ำนะครับไม่แข็งไม่แห้งกระด้างนะครับต้องบอกเลยว่ามีด้วยกันสองปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือคุณภาพของมันนั่นเองนะครับคุณภาพของมันเนี่ยจะต้องดีจากไร่นะครับดีจากสวนนะครับซึ่งเราสามารถเช็คยังไงล่ะแล้วพี่จะรู้ได้ยังไงว่ามันที่เราซื้อมาเนี่ยดีนะครับวิธีการก็คือเราไปเช็ครีวิวจากเพจครับรีวิวจากสวนนั้นครับว่ามีคนรีวิวของเนี่ยดีไหมหวานฉ่ำตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าใครอยากได้มันหวานญี่ปุ่นคุณภาพสดๆจากสวนเนี่ยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางก็ติดต่อไร่แดงสะอาดได้นะครับผมสองนะครับนั่นก็คือวิธีการทำนั่นเองอันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญค่อนข้างสำคัญเลยนะครับจะทำให้มันหวานของเราเนี่ยอร่อยเพิ่มขึ้นได้นะครับมีอะไรบ้างการอบการเผาการย่างครับไม่ว่าจะเป็นการการนึ่งก็ได้นะครับซึ่งผมจะขอเสนอวิธีนะครับการที่ได้ผลดีที่สุดต้องบอกอย่างนี้ทำให้มันอร่อยที่สุดนะครับวิธีที่ไม่ควรทำนะครับผมแนะนำเลยไม่ควรเอามันหวานญี่ปุ่นไปต้มนะครับการเอามันหวานญี่ปุ่นไปต้มจะทำให้เสียรสชาติครับซึ่งทำให้เราเนี่ยทานมันไม่อร่อยเลยจริงๆครับซึ่งวันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการเผามันหวานญี่ปุ่นซึ่งเป็นสุดยอดวิธีที่ คนยอมรับมากๆเลยว่าหอมหวานอร่อยที่สุดเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงในคลิปครับ
เริ่มจากการล้างมันหวานญี่ปุ่นนะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าเพื่อความอุ่นใจนะครับแม้ว่าจะดูสะอาดแค่ไหนก็ล้างอีกครั้งหนึ่งจะได้ไม่มีสิ่งเจือปนหรือว่าสิ่งที่ไม่ควรจะนำเข้าปากเนี่ยติดไปด้วยนะครับ จากนั้นเป็นขั้นตอนที่ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆที่สุดเลยคือการห่อฟอยล์นั่นเองครับนี่คือเคล็ดลับนะครับในการเผามันหวานญี่ปุ่นถ้าไม่ห่อฟอยล์เนี่ยเนื้อมันจะแห้งกระด้างนะครับแล้วก็ไม่ตรงปกนะจ๊ะ จากนั้นก็ก่อเตาถ่านนะครับแล้วก็นำมันหวานญี่ปุ่นวางบนถ่านที่แดงแล้วอย่าเพิ่งวางตอนที่ไฟยังลุกโชนนะครับจะทำให้มันหวานญี่ปุ่นไหม้แล้วฟอยล์ทะลุได้นะขยันกลับบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมเราจะได้มันหวานญี่ปุ่นเนี่ยที่สุกทั่วทั้งหัวเทคนิคการวางไว้บนถ่านเนี่ยคือเทคนิคของผมเลยนะถ้าปกติเมื่อก่อนเขาจะซุกไว้ใต้ถ่านนะครับทำให้มันหวานญี่ปุ่นเนี่ยเสียเนื้อไปเยอะนะเพราะติดเปลือกเกิดอาการไหม้นะแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันหวานญี่ปุ่นสุกแล้วก็คือเมื่อผ่านไป สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีเนี่ยลองใช้ส้อมหรือไม้จิ้มฟันเนี่ยลองจิ้มลงไปดูนะครับถ้านิ่มทะลุผ่านง่ายแสดงว่าสุกแล้วนำมาทานได้เลยครับ และได้มาแล้วนะครับสำหรับมันหวานญี่ปุ่นเผานะครับแต่ว่าก็จะมีหนึ่งหัวนะครับที่แบบมีความเกรียมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยลืมกลับนะครับทำให้ไหม้นิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับจากนั้นขออนุญาตครับไปเอาใบนะครับใบไม้แถวบ้านครับเอามาเป็นฉากรีวิวนะครับสวยๆนะก็มาดูกันครับว่าเนื้อจะเป็นอย่างไรนะครับเนื้อสัมผัสนะเป็นยังไงเดี๋ยวผ่าให้ดูนะครับลอกฟอยล์ออกมาก่อนนะครับใครที่แบบกลัวร้อนนะก็พักให้อุ่นๆนิดนึงนะ สำหรับตัวนี้คือมันหวานญี่ปุ่นโอกินาวะเนื้อสีม่วงครับจะเป็นอย่างไรมาลุ้นกันนะครับเห็นเปลือกไหมก็จะมีความเกรียมเบาๆนะครับต้องบอกเลยว่ากลิ่นนี้โอ้โหแบบหอมมากครับพี่ๆเนื้อฉ่ำมากเนื้อสีม่วงเนี่ยเขาจะเด่นเรื่องความละเอียดอยู่แล้วหอมมากครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูเปลือกด้านข้างนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของการเผาเลยนะทุกคนจะติดใจมากๆเวลาเผาแล้วนะครับกลิ่นเนี่ยจะหอมเลยหอมเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเอามาดูตัวต่อไปตัวนี้นี่คือแบบไหม้เลยไหม้เกรียมเลยเปลือกเดี๋ยวมาดูซิว่าเนื้อด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้คือโอกินาวะเนื้อสีส้มครับผมเปลือกเห็นไหมเกรียมนิดนึงแต่กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยครับเดี๋ยวผมจะผ่าเนื้อด้านในให้ดูนะครับฟึบ เนื้อด้านในนะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแม้ว่าเปลือกจะเกรียมนะหอมมากๆนะครับแล้วก็ฉ่ำมากๆเลยเดี๋ยวมาดูเนื้อด้านนอกครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปของไร่แดงสะอาดเลยเนื้อด้านนอกครับ กลิ่นหอมฟุ้งออกมาเลยนะครับ มีความครีมมี่มากๆเนื้อแบบว่า มีความฉ่ำออกมาเลยอะน้ำเชื่อมไหลเลยตัวสุดท้ายครับเป็นเบนิฮารุกะครับมันหวานญี่ปุ่นเนื้อสีเหลืองครับตัวนี้ไม่หนักเลย <laughs> ไม่หนักเลยก็นะครับลืมกลับนะครับไม่ได้ไหม้แค่หัวเดียวและไหม้หลายหัวเลยนะครับเดี๋ยวผ่าดูเนื้อด้านในครับ ตัวนี้เด่นในเรื่องของความหวานที่สุดในมันหวานญี่ปุ่นนะแล้วก็เหลืองนะเหลืองฉ่ำมากโอ้โหเนื้อสีเหลืองมากกลิ่นหอมฟุ้งมาเลยแบบ คือกลิ่นเอกลักษณ์จริงๆครับทุกคนเดี๋ยวมาดูเนื้อด้านข้างครับเนื้อด้านข้างนะครับก็มีความเกรียมเบาๆนะครับแล้วก็มีความฉ่ำนะครับทะลุออกมาเลยหอมมากเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
และเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับมันหวานญี่ปุ่นนะครับด้วยวิธีการเผานั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวพีนะครับจะมาลองชิมนะครับแล้วก็จะรีวิวให้ฟังว่ามีรสชาติเนื้อสัมผัสเป็นอย่างไรนะครับเริ่มจากนะครับสีม่วงกันเลยสีสวยมากนะครับเปลือกด้านนอกนะครับก็จะมีความเกรียมนิดๆนะแล้วก็เนื้อด้านในฉ่ำมากๆครับพี่ๆต้องบอกเลยสีม่วงในสีสวยมากและกลิ่นนะ คือวิธีการเผานะกลิ่นจะหอมที่สุดในบรรดาทุกๆวิธีการทำเลยนะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืม อืม หวานมาก หอม จะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์เลยครับพี่ๆสีที่สองนะครับนั่นคือสีส้มนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันสิว่าสีส้มจะเป็นยังไง ลืมอวดเนื้อลืมอวดเนื้อ เนื้อสีส้มคือแบบ
สีส้มคือแบบ
หล่น แต่ไม่เป็นไรกินไปแล้ว ลืมโชว์เนื้อสำหรับสีส้มนะครับเปลือกด้านนอกเนี่ยมีความครีมมี่ความละมุนออกมาเลยนะครับความฉ่ำออกมาเลยและมีความเกรียมเบาๆหอมมากๆกลิ่นเปลือกด้านนอกเนี่ยคือจะหอมกลิ่นของการที่โดนไฟเนี่ยลนเปลือกนะครับทำให้มีกลิ่นเอกลักษณ์นะครับส่วนเนื้อด้านในนะครับจะมีความหนึบหนับดูใกล้ๆครับเนื้อสีส้มเข้มนะครับหนึบหนับมาก เวลากัดลงไปแล้วไม่แข็งแห้งกระด้างครับดู เนื้อจะมีความชุ่มฉ่ำมากๆอืม อืม และตัวสุดท้ายนะครับสีเหลืองเบนิฮารุกะมาดูซิว่าน้องเบนิจะอร่อยแค่ไหนนะครับดูด้านนอกนะครับหัวนี้ต้องบอกว่าเบนิเนี่ยผมทำไหม้ไปนะครับเพราะว่าลืมอ่ากลับช้าไปหน่อยนะครับเดี๋ยวชิมก่อน อือหือ หนึบหนับ อือหือหอมมาก ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวิธีการเผาเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับไม่แพ้วิธีการอื่นเลยซึ่งใครที่สะดวกเผานะครับหรือว่ายังไม่เคยเผามันเลยนะครับพี่แนะนำเป็นวิธีนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเอามันนะครับซุกไปใต้ถ่านนะซึ่งมันจะทำให้มันเนี่ยเสียเนื้อเยอะก็แนะนำให้ทำแบบวิธีของพีนะครับซึ่งนะครับพี่ๆวิธีการเผาพี่จะขอพูดข้อดีกันเลยแล้วกันนะครับข้อดีของการเผาก็คือหนึ่งครับเนื้อจะหอมมากๆหอมแบบเป็นเอกลักษณ์เลยไม่มีวิธีการไหนที่สามารถทดแทนได้จะหอมนะครับหอมกลิ่นควันไฟนะครับแล้วก็มีความหนึบหนับของเนื้อนะครับเพิ่มขึ้นเวลาทานเข้าไปเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันละมุนมากขึ้นนะครับและนะครับที่สำคัญคือเนื้อมันหวานขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกของพีนะลองไปทำดูนะครับว่าเป็นยังไงส่วนข้อเสียนะครับของวิธีการเผานะครับต้องบอกว่าข้อด้อยแล้วกันนะครับก็คือเราจะต้องกลับมันบ่อยๆนะครับต้องเอาใจใส่นิดนึงกลับบ่อยๆไม่ให้น้องเขาไหม้นะครับไม่ให้ฟอยล์เนี่ยทะลุนะแล้วก็อาจจะสูญเสียเนื้อบางส่วนต้องบอกว่าบางส่วนนะที่ติดเปลือกอะเวลาเผานะครับจะทำให้ความร้อนเนี่ยทำให้เปลือกเขาไหม้หรือว่าติดกับเนื้อครับการร่อนเนี่ยจะน้อยนิดหนึ่งนะครับมันจะร่อนได้น้อยนิดหนึ่งทำให้เนื้อบางส่วนเสียไปแต่ไม่ได้เยอะมากมายนะครับแลกกับความหอมความละมุนนะแลกได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับพี่ๆที่รักของพีนะครับแล้วก็ลูกค้าหรือผู้ชมนะครับที่อาจจะยังไม่เคยทานมันหวานของไร่แดงสะอาดไม่ต้องซื้อของเราก็ได้ลองเอาวิธีของพีนะครับไปทำดูจะได้ทานมันหวานญี่ปุ่นให้หวานหวานอร่อยอร่อยฉ่ำๆนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับกับไร่แดงสะอาดเกษตรกรออนไลน์